โอ้ย พี่น้องเอ้ย จากคนกรุงเทพมาอยู่บ้านนอก จากคนน้ำหนักเจ็ดสิบ เจ็ดสิบกว่า เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบแปด ประมาณนี้ครับ ตอนนี้เหลือ ผมว่านี่ ถึงห้าสิบบ่ครับ จ่อยครับ จักเป็นแนวใดพี่น้อง จ่อย <laughs> บ่าวแม้วจ่อย จ่อยเพราะเฮ็ดการเฮ็ดงานบ่รึจ่อยหยังก็บ่จักครับ น้องสาวว่า โอ้ ทั้งจ่อยทั้งดำว่าซั่น เบิ่งพี่น้อง จ่อย จ่อยก็จะเห็นอยู่แบบจ่อยๆครับ มีหยังก็กินนะครับ เหลือแต่กระดูกเลยครับตอนนี้ ตายก็ตายตัวครับ <laughs> จ่อยอีหลีครับ โอ้ เบิ่งแต่ของมันมันจ่อยแท้ เป็นหยังวะ งงแต่ของคือกันครับ โอ้ มือซี่โครงขึ้นเลยครับ จ่อย บ่แม่นอกหักครับ อกหัก อกหักก็ตามหัวมัน บ่ได้อกหักหรอกครับ แต่ว่าจ่อยครับ ย่างขาพันกันแม่ว่า <laughs> เลี้ยงงัวไหวบ่ <laughs> ย่างก็สิบ่รอดแล้วบ่ บ่แมวย่างนี่ครับ นี่มันเป็นช่วงบ่รู้ตัวนะครับ มีคนทักว่าจ่อยแท้จ่อยแท้ว่าซั่น ตอนปลูกหญ้าครับ ย่างคักเฮ็ดคักนะ ตอนนี้ก็โอ้เหลือแต่กระดูกพี่น้องเอ้ย ซี่โครงเดินได้ ถ้าผู้ใดบ่เคยเห็นบ่าวแม้วก็คือปกตินะครับ แต่ว่าผู้ใดที่เคยเห็นบ่าวแม้วอ้วนๆนะครับ ลงพุงเนาะ พุงบักใหญ่ครับ ตอนนี้บ่เหลือหยังเลยครับ เหลือแต่กระดูก อืม ดีครับ ลางคนว่าลดหุ่นติเพิ่นว่า บ่ได้ลดหุ่นครับ จักมันจ่อยแนวใดครับ มันจ่อย เดี๋ยวก็เออตายซะได้ก็ดีครับ <laughs> ตายได้ไปอยู่กับพระเจ้าครับ ย่างไปซั่นล่ะพี่น้อง ตายให้เบิ่งว่าบ่าวแม้วจ่อยเด้อว่าซั่น ซุคนก็ต้องตายครับ ตายช้าตายเร็ว แต่ตายจั่งใดก็ขอรอแหน่จักหน่อยนะครับ ตายยังบ่ทันได้ครับ เป็นหนี้เขาหลายอยู่ เป็นหนี้น้องแสนสองแสนเนาะ บ่ทันได้ยอมตายครับ เอาแบกเอาภาระมาถิ่มไว้ให้เขา สิพยายามเลี้ยงงัวไปจั่งซี้ครับ เลี้ยงงัว อาจสิมีเงินใช้หนี้ ลูกก็บ่ได้ไปหา ผู้สาวก็บ่มีครับ เมียก็บ่มีดอก เขาถิ่มไปหมดแล้ว เรามันขี้ทุกข์ขี้ยาก บอกไว้อย่างหนึ่งนะพี่น้องบ่มีผู้ใดกัดก้อนเกลือกินนำกันจนตายนะครับ ยามเราทุกข์เราบ่มีเขาก็ไปไปแหละครับ บ่ได้ว่ากันนะครับอยากไปก็ไป พ้อหม้องใหม่ดีๆก็ไป ว่าสิโกนหนวดก็บ่ได้โกนพี่น้อง มื้อนี้ย่างไปห้วยพู้นครับ ย่างไปห้วยไปเลี้ยงงัวอยู่พู้น ย่างไปย่างมาแปดสิบรอบครับ ย่างอยู่นี่ครับ วันๆไม่ต้องทำอะไรครับเดินอย่างเดียว ครับผมโอ้มืดมืด สิแหละครับถ่ายให้เบิ่งซื่อดอก คือว่า เราสิเป็นนายแบบว่ะ หล่อขนาดนี้เป็นนายแบบซะบ่อื้อหือ โหหล่อมาก สุดยอดหล่อดำดำหล่อดำดำจ่อยๆครับ เขาต้องการพรีเซนเตอร์นะครับพรีเซนเตอร์ไอ้พรีเซนเตอร์สมุดห้ามขายนะครับสมุดสำหรับแจกเด็กนักเรียนนะครับผมก็เลยลดหุ่นใส่ นั่นล่ะครับหวัดดีเด้อพี่น้องเอ้ย